เมื่องานประกวดวัวที่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามที่ผ่านมานั้น เจ้าภูผาเงิน หรือบักจ่อย ก็ได้มีโอกาสไปโชว์ตัวค่ะ สร้างความฮือฮาไม่น้อยในความใหญ่ โครงสร้างและกล้ามเนื้อ กับวัวอายุแค่ 2 ปีกว่าค่ะ เป็นส่วนผสมของพันธุกรรม ระหว่างเจ้าขุนราม บวกกับเจ้าหนุ่มอลังการ ซึ่งเจ้าขุนรามนะคะ ถือเป็นวัวที่เรายกให้เป็นวัวหล่อแห่งยุคอีกตัวหนึ่งเลยค่ะ ซึ่งงานนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่เสี่ยป้อเจ้าของขุนราม ให้เกียรติมาเยี่ยมชมบักจ่อย ซึ่งเป็นหลานของเจ้าขุนราม งานนี้จะเป็นยังไงไปติดตามกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
อันนี้มาดูหลานนะครับ อันนี้เป็นหลานขุนราม
กี่ขวบเลยเนี่ยพี่
29 เดือนครับ เป็นไงบ้างครับ พอดูได้ไหม
นี่ตัวแม่เขาลูกไข่พี่
แม่เป็นลูกขุนราม
แม่เป็นลูกคุณหลาน
ขุนรามครับ
แล้วตัวพ่อ
ตัวพ่อหนุ่มอลังการครับ
อ๋อนุ่มอลังการ
ครับ
ของ ที่อยู่โคราช
ของใช่ครับทรัพย์อุดม
ทรัพย์อุดมทรัพย์อุดม เฮ้ยเฮ้ยมาผมขอโทษประเด็นไว้
มันมีส่วนผสมของขุนรามกับหนุ่มมารวมกันนะ
ครับ
บางมุมก็เหมือนขุนรามนะ แต่ให้เขาสูงกว่านี้นิดนึงนะ น่าจะสูง
โอเคเดี๋ยวไปหา
สำหรับน้ำเชื้อขุนรามเป็นไงบ้างครับเหลือกี่หลอดครับตอนนี้
ตอนนี้ก็เก็บที่เก็บมาใหม่ก็เหลือเยอะนะครับเตรียมส่งเขมร
ครับ อ๋อเราเก็บตามเก็บกลับมา
ใช่ครับตามเก็บกลับมาเตรียมส่งเขมรตอนนั้นหมดแล้วก็ไปตามกว้านซื้อกลับมาว่าเขมรสั่งมาเยอะเลยครับ
ครับ ครับเพราะที่เมืองไทยเราจำหน่ายชุดเท่าไหร่ครับพี่
ที่เขมรสั่งปกติจุละ5,000
ครับ
จุละ5,000
ที่ไทยก็5,000ราคาเดียวกัน
ใช่ครับ ราคาเดียวกัน
อ๋อครับผม
โอ้สวยนะบึกเลย
อืม
บักจอยบักจอย
ถือว่าใหญ่อยู่ใช่ไหมครับในวัยนี้
ใช่ครับ
พี่จำภาพขุนรามได้ไหมตอนหนุ่มๆมันจะ เท่ามันประมาณนี้ไหมหรือว่าใหญ่กว่านี้
ตอนอายุเท่าๆกัน
ไล่ๆกันนะ
ไล่ๆกันใกล้เคียง
ใกล้เคียงนะ
ใกล้เคียง
กินเก่งครับ
กินเก่งไง พ่องัวต้องแบบเนี้ยครับบึกกินเก่งๆอะไรง่ายๆครับ
กินทั้งวัน
กินทั้งวัน
ครับกลางคืนก็กินอีก ขุนรามนี่กลางคืนกินไหมครับพี่ใส่ไหม
มีครับกลางคืนก็กิน
อ๋อ
ช่วง4-5 ทุ่มเนี่ยก่อนนอนผมจะไปเทข้าวโพดอีกสักมื้อหนึ่ง
ครับ ไม่ใช่เลยนะครับนี่ขุนรามเป็นไอดอลเลยนะ อยากให้หล่อใกล้เคียงขุนรามผู้เป็นตานะครับ
เสียดายตัวเก่า
อืม ใช่ ขอบคุณมากครับเป็นวาสนาของใจมาก
ครับ
ได้มาเยี่ยมใจ
ได้ดีตัวหนึ่งใครที่อยากได้ลูกที่ทรงสูง
ใฝ่ฝันอยากเป็นเหมือนขุนรามครับไม่รู้จะใกล้เคียงแค่ไหน
ทีมงาน 11 HIGH-LOW Production ต้องขอขอบคุณเสี่ยป้อมากๆเลยนะคะ ที่มาให้กำลังใจกับทางทีมงานของเรา เราก็แอบหวังนะคะว่าหากจ่อยโตขึ้น จะหล่อใกล้เคียงกับเจ้าขุนรามสักนิดนึงค่ะ ก็จะเป็นวาสนาของบักจ่อยมากๆเลย ขณะนี้มีน้ำเชื้อจ่อยให้บริการแล้วนะคะ ใส่เนื้อหนังโครงสร้างรับรองไม่ผิดหวังค่ะ
ปีอย่างใหญ่เต็มร่างมาเนี่ยเขาจะน้ำหนักถึงเป็นตันนะจ๊ะนะ
ใช่
ดูนะครับนี่คือเป็นงัวเพียงแค่อายุ 29 เดือน นะครับยังไม่เต็ม3 ขวบยังขนาดนี้ซึ่งต้อง
ถ้า 3 ขวบนี่จะบึกเลย
ใช่ครับนี่แหละครับคือสิ่งที่ตลาดกำลังต้องการ
นี่เลยครับอินดูบรามัน